เพื่อนก็พบกับผมนายหินนะครับ กับ Channel หินอินเกมครับผมนะฮะวันนี้ครับเราก็จะมาเล่นโหมดจับคู่กันครับผม ก็ จะมาลองหัดเล่นฮีโร่ที่เป็นฮีโร่ฟรีอยู่ตอนนี้ครับผม ก็ฮีโร่ที่เราจะมาเล่นวันนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับผมฮายาบุสะนะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยนะครับผม นะฮะฮายาบุสะนะครับ ถามว่าเล่นยังไงนะฮะ บอกเลยครับผมว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่ากำลัง จะมาหัดเล่นให้ดูนะครับ <laughs> ก็ ถ้า แจกไปยังไงก็ นะฮะ ตามนั้นครับผมต้องขออภัยนะฮะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ skill ปะทะนะครับ เราก็จะเป็น skill รบกวนนะครับไว้กันป้อมครับผม แล้วก็ ใช้ set item ที่เป็น damage ระเบิดนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่า damage ระเบิดมันเอาไปทำอะไรได้นะฮะ ก็ทีมฝั่งผมครับก็จะมีบูโน่ครับ เฟย่านะฮะ ยูดอร่า ฮายาบุสะ แล้วก็ยุนเจ้าครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็จะมียุนเจ้าครับ บูโน่ครับ ยูดอร่า นาน่า แล้วก็บามอนครับผม ซึ่งเป็นทีมไทยล้วนครับผมนะ ฝั่งนู้นครับ ก็ทีมเขานี่ค่อนข้างโอเคเลยครับ มีนักเวทที่ damage
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
สูงๆสองคนนะฮะ ก็ขั้นแรกครับ
Smash them! All troops deployed!
ชีวิตฮายาบุสะครับ ก็ ทำตัวหน้าด้านนะฮะ วิ่งไปกลางเลยครับ <laughs> นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เพื่อนก็มาครับ นี่ครับปลาดาวกระจายเอาคืนนะฮะ เมื่อกี้นี้เราโดนไปทีหนึ่งครับ นี่ฮะ คืนอีกดอกหนึ่งครับ นี่ฮะ หลบได้ครับ นี่ดิจิตอลฮะ เอาสโลว์แล้วครับ อืม นี่ฮะ
Turret is under attack.
สวยงามครับผม นะเพื่อนออกทางนู้นครับ ออกทางนี้เดี๋ยวตายนะฮะ ก็นั่นแหละฮะฆ่าได้ตึงตัวครับผมนะฮะช่วยเพื่อนไปครับ เราก็งานตีป้อมครับ งานตีป้อมก็ต้องมาครับ หลังจากที่เราช่วยฆ่าได้แล้วฮะเราก็ ตีป้อมครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า skill นี่ มันทำอะไรได้มั่งนะฮะก็ คาดว่าน่าจะทำ damage นะฮะ ไอ้ skill ปลาเนี่ยฮะ แล้วก็ skill นี้ก็คือ
Enemy slain.
แหมจะโชว์ช่ำตั้งหน่อยฮะ เนี่ยฮะสามารถ สวาปสวปได้เลยนะครับ
Our turret is under attack.
ก็ ทีมเราเขาเล่นไม่กันป้อมกันนะฮะเราก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่กันครับ ปล่อยส่งนะฮะ
Our turret is under attack. Ally slain.
เนี่ยฮะ ยุนเจ้าก็มาช่วยเราไปได้นะฮะ ก็ค่อนข้างดูดีมีชาติตระกูลเลยครับ นะฮะซึ่งเราไม่ต้องฆ่าเองฮะ ให้เพื่อนช่วยก็พอแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ให้เพื่อนช่วยให้แค่ช่วยเพื่อนก็พอแล้วครับ
Ally slain.
ลืมไปฮะมี skill รบกวนนะครับ จะเลือกมาทำไมเลือกมาแล้วลืมใช้เนี่ย ก็โดนป้อมตีไปหนึ่งทีนะฮะ นี่ครับเขามาเราก็จะไปครับ นะอยู่ไม่ได้ครับ ก็เล่น safe ครับผมนะฮะ หัดเล่นนะครับก็ต้อง safe safe ไว้ก่อนครับฮายาบุสะ ไปครับวิธีนินจานะฮะ จะเป็นราชานินจาให้ได้เลยนะครับมันเกี่ยวกันไหมไม่ใช่วันพีซนะฮะ ก็จะเป็นราชาโจรสลัดกันไปนะฮะ นี่ครับโอ้โหดิจิมอนหลบครับ นี่ครับ ตีไปอีกหนึ่งกระเบื้องครับ ปาดาวกระจายใส่ไปอีกทีมันไส้ครับ อืม ไงน้อง ดิจิมอนหลบนี่เป็นไงล่ะครับ โอ้ดิจิมอนหลบนะ ดิจิมอนครับ นี่ครับนี่ครับหลบได้อีกแล้วฮะโอ้โหดี ดีใจอย่างกับชนะเลยนะ อ้าวเฮียแล้ว
You have been slain.
นั่นแหละครับ
Our turret is under attack.
งานเข้าอะ
Ally slain.
นาน่ามานะฮะ ถึงตายเลยครับ นี่ฮะ
Killing spree.
มันได้เปิดอันตินะ ยังครับ ยังไม่เปิดอีกครับ ก็เขาไม่ได้เปิดอันติเข้านะครับ ก็ธรรมดาครับ ถ้าไม่เปิดอันติเข้านี้จะโดนสไลด์นะครับ สไลด์หนอน นะ พอสไลด์โดนสไลด์หนอน ปุ๊บ
Your team destroyed a turret.
เหมือนเขาจะเตะไปติดขอบนะฮะ
You have been slain.
ก็ เมื่อกี้นี้เหมือนมีเพื่อนนะ เพื่อนหายครับ
Our turret is under attack.
ก็ สองตัวแล้วครับนะฮะ ทำได้แค่เกือบๆนะฮะ ฆ่าไม่ได้ครับผม ตอนนี้ทีมเขาก็มาสติ๊กที่เลนกลางนะครับ ทีมเราก็ฟาร์มครับนะฮะ ฟาร์มบ้านไม่ต้องดูครับ ยูดอร่าอยู่กับยุ่นเจ้านะ สองตัวนะ
Our turret is under attack.
ก็เลนล่างแตกแล้วเพื่อนก็ช่วยที่เลนกลางหน่อยได้ไหมครับ นะฮะ เพิ่มความได้เปรียบนะ เอา ครับ กดอันติใส่คีย์ไปครับ นี่ฮะ
Team destroyed a turret.
มาสติ๊กกันแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกก็ เรียบร้อยแล้วปาดาวกระจายใส่ไปครับ ยุนเจ้า ยุนเจ้า ยุนเจ้าฝั่งนู้นรู้สึก จะห้าวหาญเหลือเกินนะครับ
Our turret is under attack.
ห้าวหาญเกินไปหรือเปล่า อืม ไม่ได้ครับ เราจะทำแบบนี้เพื่อนเราจะตายนะครับ ที่เลนกลางครับ ต้องไปช่วยเหลือกันนะ แยกออกไปครับนะครับ เป็นการแยกร่างคู่นะ
Enemy Our turret is under attack.
โอ้โห
You have slain an enemy.
โอ้โห ดิจิมอนหลบครับ โอ้โห โดนครับ โอ้โห โดนฟ้าผ่าหัวครับ
Killing spree.
นะฝนฝนตกที่หน้าต่างนะเกี่ยวกันไหมครับ
Mega kill. Enemy slain.
ก็นั่นนะทีมเราไปไหนก็ไม่รู้ว่าเราก็ เข้าไปฆ่าได้หนึ่งตัวครับโอ้โหดีใจนะฮะอย่างกับชนะแล้วนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับก็ skill ใส่คงใส่ creep กันแหลกลานนะครับผม เห็น creep นี่ชอบเลยครับ skill ใส่ creep รัวๆครับนะ ขอเจอยุ่นเจ้าหน่อยครับ ต้องต้องลองนะต้องลอง
Our turret is under attack.
เอ้า จะกด skill เล่นนะ
Ally slain.
ดันไป
Our turret is under attack. Ally slain. Ally slain.
ก็ skill หนีเฉยนะฮะ เกือบได้ฆ่านะครับ นี่ฮะฮายาบุยะฮายาบุสะ ครับไม่ใช่ฮายาบุยะนะ
Your team destroyed a turret.
ฮายาบุยะฮายาบุสะสายแทงครับนะฮะ แทงคีปครับ ชื่อก็เรียก ยากนะสำเนียงไม่ได้นี่จบเลยฮะ ฮายาบุสะนะฮะพยายามจำชื่อไว้ครับฮายาบุสะนะฮายาบุสะ
Killing spree.
<laughs> ก็ นี่ฮะแค่เราแยกร่างก็ วิ่งกันบานแล้วครับ
The enemy has slain Lord. You have slain an enemy.
เนี่ยฆ่ามาได้อีกหนึ่งตัวครับผม
Mega kill. Ally slain.
ปาดาวกระจายใส่ทรงเดชนะ <laughs> ไม่โดนเลยครับ
Killing spree!
ก็พุ่งเข้าไปหา creep เฉยเลยฮะนะฮะเปิด ultimate ครับ เอาตัวรอดออกมาได้ครับผมนะ เกือบไปครับผม จังหวะนี้ครับ
Your team destroyed a turret.
เพื่อจะเป็นราชาโจรสลัดนะฮะโอ้ยไม่ใช่ฮะราชานินจา นะ
Your team destroyed a turret.
เราเป้าหมายของเราคือโฮคาเงะครับผมนะฮะ รุ่นที่เท่าไหร่ก็ว่านไปนะฮะ
Impossible!
ก็ทีมเล่นดีฮะเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากฮะ
Double kill.
เดิน
Ally slain!
ไปก็เดินมาเนี่ยครับ ดีที่สุดนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวทีมก็ทำกันเองนะฮะ นั่นแหละ
Godlike!
กดไลค์กันไปนะฮะ ใช่หรือเปล่านะ
Your team destroyed a turret.
เนียนนะเนียนครับ เราก็เนียนตีป้อมไปฮะ นี่ฮะ ซุ่มโป่งครับซุ่มโป่งฮะกับยูดอลล่านะครับสองคนครับ จังหวะนี้ ไม่มีใครมาครับนะฮะซุ่มซุ่มฟรีไปครับ
Mega kill!
เอา
Killing spree! Ally slain!
เลือกซื้อไอเทมผิดครับนะฮะเมื่อกี้นี้ว่าจะซื้อดูดเลือดครับ
Double kill!
เอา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 เข้าไป
Your team destroyed a turret! Turtle resurrecting soon. An ally has slain Lord! You destroyed a turret!
ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับตอนนี้ฮะ เอ้า <laughs> วาร์ปกลับไปโดนนะฮะ skill เขาอีกครับ ชีวิตนะฮะ เอ้า
You have been slain.
นั่นแหละฮะ ลืมครับ ลืม blink นะฮะ ลืม teleport วบแวบวบแวบนะฮะ
Legendary! The Enemy has slain Lord.
ทางด้านยุนเจ้าก็ มีความต้องการทางแพทย์สูงนะครับ ตอนนี้ <laughs> ยูดอร่านั่นแหละครับ
Enemy slain.
ทุดงไปฮะ ทางด้านใคร แหม เฟย่านะครับ ทางด้านเฟย่าบอกมีความต้องการเหลือเกิน ขอหน่อย ขอหน่อยได้ไหม เปลี่ยนใจละ ไปเอาป้อมดีฝ่า ก็ นี่ครับ ตีป้อมด้วย ตี อ้าว ยังไง ยังไง อืม กระโดดกลับมา บูโน่ กระโดดกลับไปตีบูโน่
Killing spree.
โดนทางด้านยูดอร่า น่าจะสตันแล้วอันติใส่หน้ากันเลยทีเดียวฮะ นะหน้าแหกไปครับ ตอนนี้พี่รอดของเรานะก็ น่าจะสิ้นชีพครับ ยังไงดีครับ ฝั่งตรงข้ามขอยอมแพ้แล้วนะครับผม ก็จบไปครับในการเล่นฮายาบุสะนะครับผม ด้วยชัยชนะครับผมนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรครับ เพื่อนทำให้หมดแล้วนะฮะ ก็ เนี่ยครับ ดูครับ ก็ชนะไปนะครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อเก้า ครับ ยุนเจ้านะครับ ก็ฆ่าได้ แปด ครับ ตายศูนย์นะฮะ แอสซิสต์หนึ่งครับ ส่วนผมนะครับ ฆ่าสองครับ ตายสี่ แอสซิสต์สิบเอ็ด ครับ ทางด้านยูดอร่านะครับ ฆ่าสี่ ตายสอง แอสซิสต์แปด ครับ เฟนนีนะครับ ฆ่าห้า ตายสอง แอสซิสต์สิบสอง ครับ แล้วก็ทางด้านของบูโน่ครับ ฆ่าหก ตายหนึ่ง แอสซิสต์ห้า ครับผม ก็จบไปด้วย ชัยชนะอย่างสวยงามนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
I was walking with the ghost.